สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกครั้งหนึ่งครับคลิปนี้เป็นคลิป พราหมณ์สู่ขวัญออนไลน์ชุดที่10ครับมีใครกันบ้าง รับชมรับฟังกันเลยนะครับ ชุดที่10หยิบมาขออ่านขอกราบกรานด้วยความยินดี พ่อประจวบสมบัติวงผู้นี้เป็นคนหัวดีอยู่ที่ยะลา พ่อบุญส่งอ่อนดีมีทีเด็ด ประดุจเพชรกาลสินธุ์นั้นนา พ่ออุทัยนามสกุลทองโสภาก็ปรารถนาอยู่ขอนแก่นนั้นไง พ่อบันดาลกัญญามาสามาด้วยก็ได้ช่วย อำนวยไม่สงสัย พ่อเอี่ยมอุดมพรหมดีเร็วไวมุกดาหารนั้นใสก็ได้ศรัทธา พ่ออำนวยอังคณาด้วยนั้น เป็นอีกท่านอยู่มุกดาหารด้วยนา พ่อสุรชัยฟองเกิดเปิดปัญญาเสียงดีหนักหนาอยู่สาแก้วเจ้าเลย พ่อบุญล้อมศรีทุมมาครานี้ก็อยู่ที่ชัยภูมิไม่นิ่งเฉย พ่ออานัตดำงามบอกเลย ขอเฉลยยโสธรก็มา พ่อร้อยตรีสำราญคำมุก สร้างความสุขที่ธาตุพนมนั้นนา พ่อสมานฟองน้องดูผู้เมตตาอยู่คอนแก่นนั้นนาบูชาของดี พ่อประสมทรัพย์สุขเสริมเติมต่อพ่อนี้ก็อยู่มันจาคีรี พ่อแสงจันทร์นามสกุลงามมีสีพ่อสมบูรณ์ผู้มีนามสกุลเหล่าพร ในตอนนี้มีไผเข้ามาแน่ ในตอนนี้มีไผเข้ามาแน่พ่อชัยพัฒน์ก็บ่แพ้ บ่แพ้แม่บุญของนั้นบ่หวั่นไหว แล้วจึงได้ ไปถึงพ่อสหวัฒน์นั่นคือชุดของเฮา ได้เล่ามา ให้พ่อหู ยินดีต้อนรับ พ่อพราหมณ์ สู่ขวัญออนไลน์ในชุดที่10เข้าสู่ห้องสู่ขวัญออนไลน์ทุกท่านนะครับ